สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับบูนสามวาพาท่านมาชมนะครับ หลวงปู่ฤาษีหน้าวัวนะครับหรือหลวงปู่ฤาษีตาวัว นะครับ ของบ้านที่ผมเคารพนับถือนะครับ ก็อยากจะเล่าให้ฟังว่า ประวัติของ หลวงปู่ฤาษี ตาวัวหรือหน้าวัวเนี่ย ท่านเคยเป็นพระ นะครับ เป็นพระสงฆ์มาก่อนนะครับ แล้วก็ตาท่านเนี่ย จะ ตาท่านบอดนะครับ ตามประวัตินะครับ แล้วแต่ท่านเป็นพระสงฆ์ที่ มีฌานสมาบัติเนี่ย และแก่กล้านะครับแล้วท่านก็เป็น หมอยาท่านชอบเล่นแร่แปรธาตุนะครับ แล้วท่านก็ได้ เล่นแร่แปรธาตุและท่านก็ได้สร้าง ธาตุศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาได้สำเร็จนะครับ แล้วก็ธาตุศักดิ์สิทธิ์เนี่ยก็สามารถที่จะรักษา หรือต่ออวัยวะของผู้คนต่างๆได้นะครับ ท่านก็เลยมานึกว่าตัวเราตาบอดเนี่ย เราก็น่าจะรักษาตัวเองได้นะครับ ท่านก็เลยให้ลูกศิษย์เนี่ยไปหา ดวงตาของศพที่เพิ่งตายใหม่ๆนะครับลูกศิษย์ก็ไปหาดวงตาของศพที่เพิ่งตายใหม่ๆเนี่ยหายังไงก็หาไม่ได้นะครับ จนลูกศิษย์เนี่ยได้เดินไปเจอวัวตัวหนึ่งนะครับที่เพิ่งตายใหม่ๆก็เลยไปควักเอาลูกตา ของวัวที่ตายใหม่ๆนะครับกลับมาให้หลวงพ่อนะครับหลวงพ่อที่ก่อนที่จะเป็น ฤาษีตาวัวเนี่ยนะครับ หลวงพ่อก็รับมาโดยที่ไม่ทราบว่าเป็นตาของวัวนะครับหลวงพ่อก็เอามา ควักลูกตาที่เสียแล้วของท่านออก แล้วก็ใส่ลูกตาวัวเข้าไปแทน แล้วก็ใช้แร่ศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านได้ทำขึ้นเนี่ยนะครับได้คลึงที่ดวงตาของท่านนะครับ จนดวงตาของท่านเนี่ย สามารถกลับมามองเห็นได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยท่านที่ก็ไม่ทราบว่าดวงตาเนี่ยเป็นดวงตาของวัวนะครับ เมื่อท่านมองเห็น ท่านก็ต้องประหลาดใจครับว่า ใบหน้าของท่านเนี่ย ได้กลายเป็น วัวแล้วนะครับ โดยที่ท่านก็ไม่ทราบมาก่อนนะครับ แล้วท่านก็ไม่ทราบว่า จะทำอย่างไร เพราะว่า พระสงฆ์ในสมัยนั้นเนี่ยหรือตาม กฎของ พระพุทธศาสนาเนี่ยก็ไม่ให้ ให้วัวหรือสัตว์เดรัจฉานเนี่ยเป็นพระสงฆ์ได้นะครับท่านก็เลยถือโอกาสลาสิกขาบทนะครับ แล้วก็ มา บำเพ็ญพจน์บำเพ็ญเพียร ในรูปแบบของฤาษีแทนนะครับ แล้วท่านก็ได้ คือท่านเนี่ยเป็นพระมาก่อนท่านก็เลยสามารถที่จะ อยู่กับฤาษีแล้วก็สามารถที่จะบำเพ็ญตบะบารมีนะครับ บำเพ็ญเพียรต่างๆเนี่ยจนสามารถที่จะ บรรลุ ฌานบรรลุธรรม ชั้นสูงได้นะครับและท่านก็ได้ ช่วยคนต่างๆมากมายนะครับ โดยหลวง ปู่ฤาษีตาวัวหรือหน้าวัวเนี่ยท่านก็จะมี อิทธิฤทธิ์นะครับในการที่จะปัดเป่า พยันตรายนะครับคุ้มครองป้องกัน จากสิ่งไม่ดีต่างๆเนี่ยไม่ให้มากล้ำกลาย แล้วก็ บูชาท่านเนี่ยนะครับก็จะ มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ แล้วก็ มี สรรพคุณมี ฤทธิ์ทางด้านการรักษาโรคด้วยนะครับ แล้วก็มีความสามารถในเรื่องของการเล่นแร่แปรธาตุด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย ผู้ที่เป็นหมอนะครับหรือผู้ที่เป็นเภสัชก็ตาม ผู้ที่เป็น นักเคมีก็ตามเนี่ยก็จะ ต้องมีรูปของท่านเนี่ยเพื่อที่จะ เอาไว้เคารพบูชานะครับ
เพราะแต่ก่อนมันไม่มีเครื่องนี้ พี่ก็คิดของพี่เอาเอง
คราวนี้มาขอกล่าวถึง จริงๆเนี่ยยังมีประวัติของท่านอีกหลายหลายเรื่องนะครับคือท่านเนี่ย ประวัติของท่านเนี่ยคือท่านอยู่ในยุคของเมืองศรีเทพนะครับบังเอิญจริงๆเลยนะครับว่าเมืองศรีเทพตอนนี้ก็เป็นมรดกโลกนะครับเมืองศรีเทพเนี่ย ก็มีประวัติว่า มีฤาษีเนี่ยอยู่เมืองศรีเทพนะครับเพราะสมัยพุทธกาลเนี่ย ประมาณก่อน พุทธกาลที่ 10นะครับหมายถึงว่า พุทธศตวรรษที่10เนี่ยนะครับท่านก็ประมาณยุคนั้นนะครับ เมืองศรีเทพก็มีประวัติว่า ได้เจริญรุ่งเรืองถึงขีดสุดแล้วก็มาล่มสลายนะครับประมาณ พุทธศตวรรษที่10กว่าเนี่ยนะครับก็มีประวัติเกี่ยวกับฤาษี ตาไฟกับฤาษีหน้าวัวเนี่ยนะครับว่าเรื่องของการล่มสลายเพราะว่า มีลูกศิษย์ของพระฤาษี เนี่ย ฤาษีตาไฟบอกว่ามีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่ใกล้กับเมืองศรีเทพเนี่ยนะครับบ่อหนึ่งก็จะเป็นบ่อหนึ่งตายนะครับอยากจะพิสูจน์ให้กับลูกศิษย์ที่ รู้สึกจะเป็นเจ้าชายนะครับ ของกษัตริย์เมืองศรีเทพเนี่ย ว่าบ่อน้ำเนี่ยศักดิ์สิทธิ์บ่อหนึ่งตายบ่อหนึ่งเป็นนะครับบ่อมึงตายเนี่ยก็คือ หลวงปู่ฤาษีตาไฟเนี่ยก็บอกว่าเดี๋ยวข้าจะทดลองให้ดูนะครับพอทดลองเนี่ย เดี๋ยวลูกศิษย์เนี่ยจะต้อง เอาท่านเนี่ยเมื่อท่านลงไปในบ่อตายเนี่ยเมื่อท่านตายแล้วเนี่ยก็ขอให้เอา ศพของท่าน หรือโครงกระดูกของท่านเนี่ยไปชุบในบ่อที่เป็นนะครับบ่อน้ำเป็น แต่ลูกศิษย์เนี่ยไม่ทำตามนะครับ ก็เลยให้ ท่านเนี่ย ไม่ได้ฟื้นขึ้นมาอันนี้หลวง ปู่ฤาษี หน้าวัวหรือตาวัวเนี่ย ท่านก็อยู่กับหลวงปู่ฤาษีตาไฟนะครับ หลวงปู่ฤาษีหน้าวัวก็บอกเอ๊ะทำไมหลวงปู่ฤาษีตาไฟเนี่ยหายไป ท่านก็ไปตามเห็น แล้วก็ไปเห็นโครงกระดูกอยู่ ในสระหรืออยู่ในบ่อน้ำตายนะครับท่านก็เดาได้ว่า อ๋อ คงจะมีเหตุการณ์ไม่ดีเกิดขึ้น ท่านก็เลยนำโครงกระดูกนั้น มา ชุบอยู่ในบ่อน้ำเป็นนะครับหลวงปู่ฤาษีตาไฟก็เลยฟื้นขึ้นมาแล้วก็รู้สึก มีโทสะอย่างมากนะครับที่ลูกศิษย์เนี่ยไม่รักษาคำพูดลูกศิษย์นี่เป็นเจ้าชายนะครับ ก็เลยได้เสกบัวธนูเนี่ยหรือบัว เสกบัวนะครับแล้วก็เอาพิษใส่ในท้องวัว แล้วก็ส่งเข้าไปในเมืองศรีเทพ และเมืองศรีเทพเนี่ย ก็เลยเกิดภัยพิบัตินะครับผู้คนล้มตาย จนเป็นเมืองร้างไป ในคราวนั้นนะครับก็เลยนี้เป็นเหตุล่มสลายของเมืองศรีเทพนะครับอันนี้ก็เป็นตำนานนะครับที่เขาเล่าสู่กันฟังนะครับ ส่วนประวัติของ หลวงปู่ฤาษีองค์นี้นะครับ หลวงปู่ฤาษีองค์นี้เป็นหลวงปู่ฤาษี ที่บ้านผมเนี่ยที่คุณแม่ผมเนี่ยได้เคารพนับถือนะครับ มานานนะครับ เนื่องจาก ได้เคารพนับถือ จากที่คนทรงนะครับคนทรงเจ้า ทรงปู่ฤาษีเนี่ย ก็ได้นำหลวงปู่ฤาษีเนี่ยมาให้คุณแม่ผมได้เช่า นะครับ ซึ่งพุทธลักษณะของหลวงปู่ฤาษีองค์เนี่ย เก่าแก่มากเลยนะครับ เหมือนมากพุทธลักษณะเหมือนมากตามประวัติเนี่ยก็คือเศียรของท่านเนี่ยนะครับขออนุญาตใช้ คำ ราชาศัพท์เลยนะครับเพราะว่าผมเคารพนับถือท่านมากนะครับ ก็ เศียรของท่านเนี่ยจะทำด้วยไม้นะครับแต่บังเอิญว่า เศียรของท่านเนี่ยอาจจะไม่สมบูรณ์คือมี หูเนี่ยชำรุดไปหน่อยนะครับ แล้วก็ ตัวองค์ของท่านเนี่ยก็จะทำด้วยดินนะครับดินเนี่ย ในสมัยโบราณก็บอกว่าดินเนี่ยเป็นดินเจ็ดป่าช้าดินเจ็ดโป่ง
ไปฟ้อง
นะครับแล้วก็มีมวลสารอาถรรพ์ศักดิ์สิทธิ์อีกมากมายนะครับ
ศาลว่า
ซึ่งมีประสบการณ์มากมายนะครับเกี่ยวกับ องค์หลวงปู่ฤาษีองค์นี้นะครับ มีครั้งหนึ่งนะครับผมได้นำท่านเนี่ย มา เช็ดทำความสะอาดนะครับ ก็ไม่ ได้พูดอะไรเพียงแต่ว่านึกในใจขออนุญาตท่าน นะครับ
คือคนอื่นนะ
แล้วก็บังเอิญว่ามือเนี่ยไปกระแทกที่
ว่าพี่องค์
คอของท่านเนี่ยนะครับ
มันยอมติดน่ะ
ก็
ยอมติดน่ะ
ตกใจนะครับรู้สึกตกใจ
เราก็
แล้วก็
กษัตริย์ก็เสมอ
ขออภัยท่านแต่ว่า
ให้ความเป็นธรรมกับเขา
แต่ก็ไม่ได้พูดเป็นภาษาออกมานะครับแต่นึกในใจ
ท่านก็โอเคแล้วล่ะ
เมื่อกลับไปบ้านผมเองนะครับอีกวันหนึ่งเนี่ย
ว่าทำความ
ก็คอเคล็ดเลยนะคอเคล็ดเลยด้านนั้นนะครับ
ฆ่าอะไรก็ได้
ก็รู้สึกตกใจเหมือนกันก็ไปขอขมาท่านนะครับว่าผมได้ทำอะไรผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับวันนี้ก็มาถ่ายทำก็ต้อง ขออนุญาตท่านนะครับแล้วก็เพื่อให้ลูกหลานได้เจริญเจริญนะครับ
แล้วลูกก็
แล้วก็ดูพุทธลักษณะของท่านนะครับดูศิลปะของท่านเนี่ย สวยงามมากเลยนะครับ การทำของช่างโบราณเนี่ยนะครับ มีความสวยงามมากทั้งองค์เลยนะครับ อันเนี้ย ท่านแม่ผมได้ท่านมาเนี่ย คือได้บูชาท่านมาเนี่ยก่อนที่ผมจะเกิดอีกนะครับก็อายุของท่านน่าจะเป็นร้อยร้อยปีแล้วนะครับเป็นร้อยปีแล้วนะครับองค์นี้นะครับ
นี้
แล้วก็เรื่องเล่าของคุณแม่ผมได้เล่าให้ฟังว่า
พรหมลิขิตจะมาแล้วนะ
หลวงปู่ฤาษีองค์เนี้ย คนที่ให้เช่าเนี่ยนะครับตอนหลังเนี่ยเขาเปลี่ยนใจ เขาอยากจะมาขอคืนนะครับ เขาก็ได้นำพระนำ วัตถุมงคลองค์อื่นเนี่ยจะมาเปลี่ยน นะครับ ก็ปรากฏว่า แม่ผมก็ตั้งใจจะไม่ยอมเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับ
สิ
ก็ปรากฏว่า ของที่นำมาเปลี่ยนเนี่ยหักหมดเลยนะครับ เลยไม่สามารถจะเปลี่ยนได้นะครับ แล้วตกกลางคืนนะครับท่านก็มาเข้าฝันคุณแม่ผมว่า กูไม่ไปกูจะอยู่กับมึงนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่แม่ผมเล่า นะครับ แล้วก็ ท่านก็อยู่กับบ้าน นะครับที่แม่ผมเนี่ยได้บูชามัน ตั้งนานมากแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็เลยอยากจะถือโอกาสขออนุญาตท่านถ่ายให้ท่านให้พี่ให้เพื่อนๆนะครับได้ชม บารมีของท่านนะครับ แล้วก็ความสวยงาม นะครับ
ยืมเงิน
ก็ประวัติของท่านก็ประมาณนี้นะครับส่วนที่บ้านผมเนี่ยก็บูชาท่านตลอดมานะครับมีครั้งหนึ่งที่เกิดไฟไหม้ตลาดพลูครั้งยิ่งใหญ่เนี่ยนะครับ ตึกคูหาตึกแถวเนี่ยครึ่งตึกครึ่งไม้หลายคูหานะครับไหม้ไปหมดเลย เกือบจะถึงบ้านผมอยู่แล้วนะครับอีก5หลังเท่านั้นเองนะครับ
ตัดขายแค่นี้แหละ
มีเหตุอันใดเนี่ยแม่ผมก็จะ จุดธูปบอกท่านตลอดนะครับ ปรากฏว่าวันนั้นวันที่ไฟไหม้เนี่ยลมก็พัดหวนกลับนะครับตอนแรกก็พัดโหมมาทางบ้านเนี่ยผมเนี่ยหน้าร้อนไปหมดเลยนะครับที่ไปมอง ไปดูไฟเนี่ยนะครับตอนหลังก็ลมพัดกลับไปนะครับไม่ถึงบ้านนะครับก็ถือว่าท่านได้คุ้มครองบ้านผมมาโดยตลอดนะครับวันนี้ก็ต้องขออนุญาตท่านถ่ายทำนะครับแล้วก็ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ว่าของเก่าของแก่เนี่ย สวยงามอย่างไรแล้วก็ไม่สามารถที่หาชมได้อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ขอขอบพระคุณท่านนะครับที่ติดตามชม ประวัติของหลวงปู่ฤาษีตาวัวหน้าวัวองค์นี้นะครับ ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านและช่วยกดเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วย ก็กราบขอบพระคุณครับสวัสดีครับ